สวัสดีอาจารย์นะคะวันนี้จะมา present ในเรื่องของชั้นสังคม ความหมายก็คือกลุ่มในสังคมที่ได้จากการแบ่งสมาชิกออกเป็นลำดับชั้นทางสถานะโดยอาศัยเกณฑ์ต่างๆนะคะ สมาชิกในชั้นเดียวกันจะมีลักษณะไม่แตกต่างกันแต่จะแตกต่างจากชั้นที่สูงหรือว่าต่ำกว่า ลักษณะนะคะ ลักษณะก็จะแบ่งออกเป็น4 5ประเภทค่ะ ประเภทแรกคือแบ่งแยกลำดับขั้นสูงต่ำก็คือตระหนักถึงชั้นสังคมนะคะ อันที่2คืออิทธิพลของพฤติกรรมก็คือชนชั้นเดียวกันค่านิยมเหมือนกัน อันที่3คือต้องเป็นสมาชิกในสังคมชั้นใดชั้นหนึ่งชนชั้นต่างๆบางพฤติกรรมอาจคล้ายคลึงกัน อันที่4แบ่งได้หลายแบบหลากทัศนะนะคะ แต่ละสังคมมีวัฒนธรรมต่างกัน อันที่5เปลี่ยนแปลงได้มี2ระบบคือระบบวรรณะกับระบบฐานันดรนะคะ ระบบวรรณะก็เลื่อนชนชั้นเป็นไปไม่ได้ ส่วนระบบฐานันดรเลื่อนชนชั้นเป็นไปได้ ต่อมาเป็นการประยุกต์ชั้นสังคมนะคะ ก็คือการแบ่งส่วนตลาด ใช้เกณฑ์สังคมทางเศรษฐกิจแบ่งนะคะ อย่างเช่นรายได้ แล้วก็การออกแบบในตัว Product และช่องทางการจัดจำหน่าย ก็จะเน้นในเรื่องคุณภาพสินค้าวัตถุดิบ การสร้างสัญลักษณ์ทางสถานะนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่บ่งบอกชั้นสังคม อย่างเช่นค่านิยม ต่อไปก็คือการออกแบบสื่อสารทางการตลาดนะคะ เป็นสัญลักษณ์การสื่อสารต่างๆ เช่นการออกแบบโฆษณา หัวข้อต่อไปคือวิธีการจัดชั้นสังคม มี3เกณฑ์คือ อัตถวิสัย อัตถวิสัยคือจัดชั้นสังคมโดยให้บุคคล ตัวเองว่าตนเป็นชนชั้นใดนะคะ แล้วก็วัตถุวิสัยคือวัดจากชั้นวัตถุที่บริโภค ต่อมาเป็นการวัดจากชื่อเสียงก็คือประเมินจากความรู้สึกของคนอื่นค่ะ ต่อมาคือชั้นสังคมกับความแตกต่างของพฤติกรรมและแบบการดำเนินชีวิตนะคะ มันก็จะมีทั้งหมด 14 หัวข้อ แต่ในนี้จะพูดย่อๆ เอาที่สำคัญสำคัญ 3 หัวข้อนะคะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับเวลา ผู้บริหารจะใช้เวลาในการทำงานมากกว่าลูกจ้างนะคะ แล้วก็จะบ่งบอกไปถึงเวลาปิดเปิดของร้านค้าร้านอาหารด้วยค่ะ ส่วนหัวข้อที่2ก็คือนามธรรม นามธรรมก็คือความหมายของสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ อย่างเช่นการยืมการซื้อ product ของชนชั้นต่างๆ ผู้บริหารเนี่ยจะซื้อสินค้านามธรรมในประเภทประกันชีวิตโรงแรม ส่วนลูกจ้างจะซื้อเป็นรูปธรรมนะคะ เช่นพวกวัตถุต่างๆ สินค้าที่มีความคงทน ต่อมาก็เป็นเรื่องของสุขภาพการเงินนะคะ ชนชั้นบนในผู้บริหารเนี่ยจะเน้นอาหารที่มีคุณภาพปริมาณ ส่วนลูกจ้างเนี่ยเน้นปริมาณมากกว่า แล้วก็เน้นความอร่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ลองอัพ